การเกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนานี่ ก็จะทำให้เราได้ศึกษาเรียนรู้คำสอนจากท่านผู้ที่ ฝึกตนพัฒนาตนจนกระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ได้รับความรู้จากผู้ที่หมดกิเลสแล้ว ก็จะทำให้เราได้ความรู้ที่แท้จริงสมบูรณ์ ทำให้การดำเนินชีวิตของเราถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์ มีสุขในปัจจุบันและก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามไปด้วย แต่ถ้าไม่ได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนา ก็จะได้ความรู้ที่ไม่สมบูรณ์ เป็นความรู้ที่ ถูกต้องน้อยผิดพลาดมาก ความผิดพลาดก็จะทำให้ดำเนินชีวิตผิดพลาด ซึ่งก็จะมีอบายภูมิรองรับอยู่ เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่ง แต่ถ้าเกิดในร่มเงาพุทธศาสนาแล้วก็ การดำเนินชีวิตจะถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบัน เพราะว่าทำตามคำสอนของผู้ที่ดำเนินชีวิตถูกต้อง นำใจมาสู่ตำแหน่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเวลาจะคิดก็คิดถูกต้อง พูดถูกต้อง ทำถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องดีงามก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวเอง นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ถือว่ามีบุญมากในการที่ได้เกิดใน ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ทีนี้จะได้เกิดอย่างนี้ได้ก็จะต้องมีสายบุญกับพระพุทธศาสนา เช่นมาบวช หรือทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในฐานะเป็นคฤหัสถ์เป็นญาติโยม อย่างนี้เป็นต้น สายบุญนี้ก็จะเชื่อมโยงกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบังเกิดขึ้นที่ไหนนี่ เราก็จะไปเกิดที่นั่น หรือไปเกิดอยู่ใน ความรู้ของพระองค์ท่าน แม้ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ก็ตกทอดมาถึงพระสงฆ์ ซึ่งทรงจำศึกษาเอาไว้เป็นตัวแทนของท่าน ก็เป็นประหนึ่งท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ เราก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ท่านจะดับขันธปรินิพพานนานมาแล้วก็ตาม ก็แปลว่าเราก็ปิดอบายให้ตัวเอง เปิดประตูสวรรค์ให้กับตัวเอง มีสุขในปัจจุบัน แล้วก็ จะได้สมบัติทั้งสามดังกล่าวนั่นแหละ ติดไป ทุกภพทุกชาติตราบกระทั่ง เข้าสู่ พระนิพพาน ถ้ามุ่งไป ที่สุดแห่งธรรมก็จะก้าว เดินทางต่อไป ถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นบุญนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องสั่งสม ทำบ่อยๆ เพราะเราใช้บุญเก่าหมดเปลืองไปบ่อยๆ บุญใหม่ก็ต้องสั่งสมบ่อยๆ เรามีช่วงโอกาสสั่งสมบุญเฉพาะตอนเป็นกายมนุษย์หยาบเท่านั้น